สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ช่อง PHOPPY นะครับ วันนี้ผมก็จะมา เทรดอัปเกรดไททันเอ้ยให้ดี เอ่อไททัน cinemaman กันครับ มา เริ่มเทรดกันเลย มีอะไรบ้าง เทรดคุ้มๆเลย อะไรอะไรเพื่อน เฮ้ย เอาว่า คูณสี่ด้วย เออ ก็คิดอยู่ว่าจะคุ้มไหมเอาไม่คุ้มแล้วกันเพราะมันไม่ใช่ตัวเดียว ตัวต่อไป เอา ต่อไปเลย มา แลกกลับอะไร เฮ้ย แลกกี่หรอ เอาไหม ไม่ใช่ไหมเนี่ย เอาไหม ไม่คุ้มหรอก สีดีพอแล้ว มันอาจจะไม่คุ้มแน่นอน เอ้ยเอาอ่ะหาไม่ได้แล้วอ่ะตัวเนี้ยมันหาไม่ได้แล้ว เอ้ยหาไม่ได้แล้วเด็ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยคุ้มอยู่ดีนะ ไม่ค่อยคุ้มอยู่ดี เอาเลย เสียอะไร บี บี ซี ไหม ดี เอ็น เลยเหรอ ดี เอ็น ไม่มีจริง เกมไม่เอาแน่นอน ก็ ก็เห็น มาแรกอะไร เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ คุ้มไหมเนี่ย แต่มีหมดแล้วดิ เนี่ย มีหมดแล้ว เนี่ย ให้ดูเลย มีแล้ว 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 มีหมด ก็เลยไม่ต้อง ไม่จำเป็นเท่าไหร่ เอ้า วิ วิ เยอะอยู่นะ คุ้มไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เออ วิวิ พันห้าร้อยเกมเหรอ เฮ้ยเอาอ่ะ เบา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  ทำไมสมองผมฟอร์มทำไมทำไมผมไม่ใส่ ยู ที เอส เออว่ะ อีกตัวดิอีกตัวดิ แรก เอ้า ไม่ไม่ไม่ เพิ่ม คุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหม อ๋อคิดก่อนนะ ไม่คุ้ม ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม จบคลิปแล้วบ๊ายบาย